เก้าประโยชน์ของน้ำส้มสายชูที่คุณอาจคาดไม่ถึง ผมจะทำให้คุณเห็นวิธีปฏิวัติในการเปลี่ยนครัวของคุณให้กลายเป็นสวรรค์แห่งความสะอาด เราดำดิ่งสู่คุณประโยชน์อันเหนือชั้นของน้ำส้มสายชูโดยเปิดเผยความลับที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน ตั้งแต่การเปลี่ยนกาน้ำชาไปจนถึงการขจัดเชื้อราในห้องน้ำและแม้กระทั่งทำให้ไมโครเวฟของคุณมีชีวิตชีวา น้ำส้มสายชูคือฮีโร่ที่คุณรอคอย ดูคลิปนี้ให้จบ เพราะในตอนท้ายของวิดีโอนี้คุณจะต้องรีบคว้าขวดน้ำส้มสายชูจากตู้กับข้าวของคุณ พร้อมที่จะปฏิวัติวิธีทำความสะอาดของคุณตลอดไป กดปุ่มติดตามกดถูกใจให้คลิปนี้ แล้วมาเริ่มกันเลย บ้านที่สะอาดเป็นประกายรอคุณอยู่ เคยสงสัยบ้างไหมว่าจะเติมชีวิตชีวาให้กับตู้เย็นของคุณ และทำให้ตู้เย็นสะอาดได้อย่างไร ผมมีตัวเปลี่ยนเกมสำหรับคุณ น้ำส้มสายชูไม่ใช่แค่น้ำส้มสายชู แต่เป็นอาวุธลับที่เปลี่ยนตู้เย็นของคุณ จากเปื้อนให้กลายเป็นประกาย ส่วนผสมง่ายๆ แค่นำน้ำส้มสายชูครึ่งถ้วย ผสมกับน้ำครึ่งถ้วย แค่นี้คุณก็จะได้น้ำยาทำความสะอาดที่ได้ผลอย่างมหัศจรรย์ ผนังตู้เย็น ประตู ลิ้นชัก และช่องต่างๆของตู้เย็นจะขอบคุณคุณ เมื่อคุณขจัดคราบฝังแน่นและสิ่งสกปรกเหล่านั้นออกไป มันเหมือนกับวันสปาสำหรับตู้เย็นของคุณ และคุณคือฮีโร่ ตอนนี้เรามาพูดถึงสิ่งที่เราทุกคนต้องเผชิญกัน กาน้ำชาและแก้วกาแฟที่เปื้อน แต่อย่ากลัวเลยครับ เพราะน้ำส้มสายชูพร้อมจะเปลี่ยนกิจวัตรการดื่มชากาแฟในแต่ละวันของคุณให้กลายเป็นสวรรค์ไร้คราบสกปรก ลองนึกภาพการจิบกาแฟยามเช้าจากแก้วที่สวยงาม หรือต้อนรับเพื่อนๆด้วยกาน้ำชาไร้ตำหนิที่ดูใหม่เอี่ยม นี่ไม่ใช่ความฝันแต่เป็นการใช้น้ำส้มสายชู ที่ผมกำลังจะบอกสูตรลับให้กับคุณ หยิบแก้วน้ำที่คุณชื่นชอบ เพราะเรากำลังจะดำดิ่งสู่ขั้นตอนการทำความสะอาดขั้นสูงสุด ผสมน้ำส้มสายชู ครึ่งถ้วยกับเกลือ หรือเบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วนำไปขัดกาน้ำชา และคอยดูคราบเหล่านั้นหายไป ส่วนผสมนี้ไม่ใช่แค่น้ำยาทำความสะอาดเท่านั้น เป็นตัวช่วยที่ทำให้กาน้ำชาของคุณเปล่งประกายอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน สำหรับถ้วยกาแฟหรือจานชามต่างๆ ให้เทน้ำส้มสายชูลงไปในภาชนะเหล่านั้นประมาณหนึ่งถ้วย แล้ววางทิ้งไว้ แค่นี้ก็ไม่มีคราบสกปรกหลงเหลือแล้ว ผมจะพาคุณดำดิ่งสู่โลกแห่งเวทมนต์น้ำส้มสายชู เพื่อต่อสู้กับศัตรูทั่วไป นั่นก็คือเชื้อราในห้องน้ำ หากคุณเคยพบว่าตัวเองถูกขังอยู่ในการต่อสู้กับผู้รุกรานที่ดื้อรั้น นี่คือการเปลี่ยนเกมที่คุณรอคอย ลองจินตนาการถึงห้องน้ำที่ปราศจากเชื้อรา สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งความสะอาดที่ทุกพื้นผิวเปล่งประกาย ด้วยน้ำส้มสายชูของคุณ ความฝันนั้นก็จะกลายเป็นความจริง ถึงเวลาบอกลาความพึงพอใจและยินดีต้อนรับพลังของน้ำส้มสายชู เข้าสู่คลังแสงในการทำความสะอาดของคุณ ฉีดน้ำส้มสายชูลงไปให้ทั่วทั้งห้องน้ำพร้อมทั้งสุขภัณฑ์ต่างๆภายในห้องน้ำด้วย เพื่อกำจัดเชื้อราออกจากทุกซอกทุกมุม ตั้งแต่อ่างอาบน้ำไปจนถึงอ่างล้างหน้าและฝักบัว ไม่มีพื้นผิวใดที่รอดพ้นจากการทำความสะอาดด้วยน้ำส้มสายชูของคุณ แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด เทคนิคนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในห้องน้ำเท่านั้น คุณยังสามารถนำไปกำจัดคราบเชื้อราในห้องอื่นๆได้อีกด้วย ตอนนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการนำความเปล่งประกายกลับมาสู่หนึ่งในฮีโร่ที่ถูกละเลยที่สุดในบ้านของคุณ นั่นก็คือห้องน้ำ คุณอาจคิดว่ามันสะอาด แต่เชื่อเถอะยังมีอะไรมากกว่านี้ เตรียมพร้อมที่จะเปิดเผยอาวุธลับ ที่จะเปลี่ยนห้องน้ำของคุณ ให้กลายเป็นบัลลังก์แห่งความสะอาดที่แวววาว และอาวุธนั้นก็คือน้ำส้มสายชู ลองนึกภาพวิธีง่ายๆ การนำน้ำส้มสายชู ราดลงไปให้ทั่วชักโครก ฟังดูง่ายใช่ไหมครับ แต่ความมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นเมื่อคุณปล่อยทิ้งไว้ ห้าถึงหก ชั่วโมง หรือข้ามคืน เมื่อน้ำส้มสายชูทำงาน ก็จะสลายสิ่งสกปรกและคราบต่างๆ แต่เรายังไม่หยุดเพียงแค่นี้นะครับ คุณควรขัดด้วยแปรงขัด และคุณจะเห็นปรากฏการณ์การทำความสะอาดเมื่อคุณขัดสิ่งสกปรกออก และเผยชักโครกที่สะอาดมากเทียบเท่ากับวันที่คุณซื้อมา เรากำลังไขปริศนาเบื้องหลังแง่มุมที่มักถูกละเลย แต่มีความสำคัญในการตกแต่งบ้านของคุณ นั่นก็คือผ้าม่าน กี่ครั้งแล้วที่คุณจ้องมองที่ผ้าม่านของคุณ และสงสัยว่าจะคืนความแวววาวแบบเดิมได้ยังไง ไม่ต้องสงสัยอีกต่อไป เพราะเรากำลังนำเสนอวิธีแก้ปัญหาที่เปลี่ยนเกมด้วยน้ำส้มสายชู ลองจินตนาการถึงโลกที่ทำความสะอาดผ้าม่าน ไม่ใช่เรื่องยุ่งยาก แต่เป็นเรื่องง่ายได้ ด้วยน้ำส้มสายชูเพียงสองช้อนโต๊ะผสมกับเกลือหรือเบกกิ้งโซดาประมาณหนึ่งส่วนสี่ช้อนโต๊ะ แล้วนำส่วนผสมทั้งหมดขัดที่บริเวณที่มีคราบสกปรกแล้วปล่อยทิ้งไว้จนแห้งสนิท จากนั้นก็ใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดสิ่งสกปรกออกอีกครั้ง ตอนนี้คุณก็อยู่บนเส้นทางสู่ความสมบูรณ์แบบ เพราะนี่เป็นส่วนผสมที่ไม่เพียงแต่ทำความสะอาดเท่านั้น มันทำให้ผ้าม่านของคุณดูมีชีวิตชีวาเหมือนใหม่ แต่สิ่งสำคัญคือก่อนที่คุณจะเริ่มต้นการผจญภัยในการทำความสะอาดผ้าม่าน คุณจำเป็นต้องทราบประเภทของผ้าม่านก่อน เพราะไม่ใช่ฮีโร่ทุกคนจะสวมเสื้อคลุม และผ้าม่านบางอันก็ไม่สามารถทนต่อเครื่องดูดฝุ่นได้นั่นเองครับ ตอนนี้ผมกำลังพาคุณจัดการกับปัญหาที่มักไม่มีใครสังเกตเห็นจนกระทั่งสายเกินไป คราบสีเขียวหรือตะไคร่น้ำที่น่ารำคาญ ซึ่งชอบปรากฏบนก๊อกน้ำของเราโดยไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้า แต่อย่ากลัวเลยครับ เพราะเรามีอาวุธลับอยู่ในคลังแสงทำความสะอาดของเรา และมันใช้ชื่อว่าน้ำส้มสายชู ลองจินตนาการถึงโลกที่ก๊อกน้ำในห้องครัว ห้องน้ำหรือโรงรถเป็นประกายแวววาวไม่มีสีเขียวเลย มันไม่ใช่ความฝัน มันคือความมหัศจรรย์ของน้ำส้มสายชูที่เรากำลังจะเปิดเผย สิ่งที่คุณต้องมีคือน้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนชา และเกลือสองช้อนโต๊ะ เพื่อเปลี่ยนก๊อกน้ำของคุณจากแบบเรียบๆให้เป็นแบบหรูหรา โดยให้คุณทาลงบนหัวก๊อกให้ทั่ว จากนั้นให้ขัดออกด้วยผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆอย่างเบามือ ร่วมเดินทางกับเราในขณะที่เราสาธิตวิธีการแก้ปัญหาง่ายๆที่สามารถเช็ดแขกที่ไม่พึงประสงค์เช่นคราบเขียวและตะไคร่น้ำปล่อยให้ก๊อกน้ำของคุณดูใหม่เอี่ยมได้ไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีรุนแรงหรือขัดถูจนปวดแขนให้น้ำส้มสายชูช่วยยกของหนักกันไปเลยแต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมดคุณต้องดูคลิปนี้ให้จบเพราะเราไม่ใช่แค่ทำความสะอาดก๊อกน้ำเท่านั้นเรากำลังเปลี่ยนแปลงกิจวัตรการทำความสะอาดทั้งหมดของคุณเอาใจคนรักสัตว์เลี้ยงบ้างนะครับหากคุณอยู่บ้านกับเพื่อนขนฟูคุณจะรู้ว่าต้องเหนื่อยแค่ไหนกับปัญหากลิ่นของของใช้สัตว์เลี้ยงของคุณแต่ไม่ต้องกังวลเพราะวิดีโอนี้เราจะเปิดเผยตัวเปลี่ยนเกมที่จะทำให้ของใช้สำหรับสัตว์เลี้ยงของคุณปราศจากกลิ่นวิธีการก็ง่ายมากโดยการเทน้ำส้มสายชูลงในชามอาหารเตียงนอนหรือกระบะทรายของสัตว์เลี้ยงปล่อยแช่ไว้แบบนั้นประมาณยี่สิบนาทีหลังจากนั้นก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่า แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยคุณเพียงแค่กำจัดกลิ่นอันไม่พึงประสงค์เหล่านั้นออกไปไม่ใช่เป็นการทำความสะอาดเท่านั้นแต่เป็นการสูดอากาศบริสุทธิ์ปราศจากกลิ่นเหม็นให้กับทั้งคุณและเพื่อนขนปุยของคุณตอนนี้เรากำลังจะเจาะลึกใจกลางศูนย์อาหารของคุณนั่นก็คือไมโครเวฟเคยเปิดดูแล้วคิดว่าเอ๊ะนั่นกลิ่นอะไรเหรอเรากำลังจะเปิดตัววิธีแก้ปัญหาที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังซึ่งจะทำให้ไมโครเวฟของคุณมีกลิ่นเหมือนสวรรค์ในครัวนั่นก็คือน้ำส้มสายชูลองจินตนาการถึงโลกที่ไมโครเวฟของคุณไม่เพียงแต่มีกลิ่นหอมสดชื่นแต่ยังเปล่งประกายด้วยความสะอาดอีกด้วยมันไม่ใช่ความฝันแต่มันคือวิธีใช้น้ำส้มสายชูที่เรากำลังจะแนะนำหยิบแก้วขึ้นมาแล้วเตรียมตัวพบกับความมหัศจรรย์ของน้ำส้มสายชู ให้คุณนำน้ำส้มสายชูและน้ำร้อนอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเทลงในถ้วยจากนั้นก็นำไปวางไว้ในไมโครเวฟตั้งความร้อนที่ระดับสูงสุดแล้วอุ่นเอาไว้ประมาณห้านาทีเพื่อให้คราบสามารถขจัดออกได้ง่ายขึ้นจากนั้นก็ใช้ผ้าหรือฟองน้ำขัดคราบสกปรกในไมโครเวฟออกจนสะอาด ถึงเวลาแล้วที่เรากำลังจัดการกับสถานการณ์ที่ยากลำบากที่พวกเราหลายคนต้องเผชิญคราบหนึบหนับอันน่าสะพรึงกลัวหรือคราบสติกเกอร์ที่ดูเหมือนจะไม่สามารถขจัดออกได้แต่คุณจะเดาว่าอะไรล่ะเรากำลังจะเปิดตัววิธีแก้ปัญหามหัศจรรย์ที่จะทำให้ความน่ารำคาญเหนียวเหนอะหนะของคราบสติกเกอร์และหมากฝรั่งหายไปในอากาศด้วยน้ำส้มสายชูลองนึกภาพการขจัดง่ายๆด้วยผ้าชุบน้ำส้มสายชูถูวนไปบนคราบแค่นี้ก็สามารถเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์หรือส่วนใดๆของบ้านจากความเหนียวของหมากฝรั่งให้กลายเป็นความสะอาดหมดจดคราบเหนียวพวกนี้ไม่มีโอกาสต่อต้านพลังของน้ำส้มสายชูมันไม่ใช่แค่น้ำยาทำความสะอาดเท่านั้นมันเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่กำลังมาช่วยเหลือคุณแต่จุดหักมุมก็คือไม่ใช่แค่การขัดถูคราบหมากฝรั่งเท่านั้นเรามีเทคนิคลับในการกำจัดคราบสติกเกอร์ฝังแน่นเหล่านั้นด้วยทาน้ำส้มสายชูลงบนคราบปล่อยทิ้งไว้สิบนาทีแล้วก็ขัดถูวนไปบนคราบเหมือนกันกับหมากฝรั่งนั่นเองนะครับ แล้วก็คอยดูความมหัศจรรย์เผยออกมาในขณะที่คุณขัดคราบออกอย่างง่ายดายขอบคุณที่เข้าร่วมการปฏิวัติน้ำส้มสายชูหากคุณชอบเคล็ดลับการทำความสะอาดเหล่านี้อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจให้วิดีโอนี้ด้วยหรือถ้าคุณมีเคล็ดลับเพิ่มเติมก็ช่วยแบ่งปันเรื่องราวของคุณโดยคอมเมนต์ที่คลิปนี้ได้เลยไว้คราวหน้าเจอกันใหม่ครับขอให้มีความสุขกับการทำความสะอาดสวัสดีครับ